ไปนะอ่ะนะคะไปนะคะ อ่ะก่อนอื่นขอแสดงความยินดีก่อน
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้ออมได้มีแรงในการแบบทำงานในการผลิตผลงานอื่นๆอีกต่อไปให้ทุกคนได้ดูขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็ทำให้เราได้รับรางวัลนี้ด้วย
วันนี้สำหรับรางวัลนี้คือรางวัล
Oh my god I'm sorry
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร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 
ไม่ cry
วันนี้สำหรับรางวัลอะไรเอ่ย
ก็ได้รางวัล Leading Girls Love Star of the Year ค่ะ ซึ่งเป็นเหมือนนักแสดงนำหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะดีใจที่ได้ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกัน
เพราะว่าเรื่องแรกของเราก็ทำให้ได้รางวัล
เออใช่จริงๆ หนูเคยได้รางวัล แต่เหมือนไม่ได้ คนละประเภทกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
รางวัลนี้ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำงานเราขนาดไหนคะ
ก็ อะไรนะคะ
<laughs> รางวัลนี้ถือว่าเป็นแรงใจในการทำงานเราขนาดไหน
ใช่ค่ะรางวัลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงใจที่จะทำให้ออมเรียกว่าอะไรคือจริงๆต่อให้ได้หรือไม่ได้รางวัลออมก็จะตั้งใจผลิตผลงานคุณภาพออกมาให้ทุกคนได้ดูอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ตั้งใจจริงๆค่ะเวลาแบบเราได้รับโอกาสอะไรมา
แต่ว่าพอได้รางวัล พอได้รางวัลมันก็เหมือนเป็นกำลังใจของเราเนาะเป็นแรงผลักดันของเราอีก
ใช่ค่ะก็ได้รางวัลมาแล้วขอบคุณทุกคนที่ได้ทำให้เราได้มาก็เป็นแรงผลักดันให้เราเดินหน้าต่อไปค่ะ
ฝากถึงแฟนๆไหมคะที่แบบว่าทำให้เราได้รางวัล
โอ๊ย จะบอกว่าฝากถึงแฟนๆทุกท่านนะคะก็ ด้วยแรงโหวตด้วยแรงอะไรก็แล้วแต่นี่แหละที่ทำให้เราได้มาหรือว่า คนที่เพิ่งผ่านเข้ามาเจอเราและชอบเราหรือว่าคนที่คอยสนับสนุนเราทีมหลังบ้านทีมหน้าบ้านผู้ใหญ่ทุกท่านอะไรอย่างเงี้ยที่ให้แรงสนับสนุนออมมาตลอดก็ขอบคุณจริงๆค่ะออมก็ really appreciate it. Thank you.
เมื่อกี้ที่ตอนเราขึ้นไปรับรางวัลคนเดียวเห็นไหมว่าพี่หลิงเขา เก่ง
พี่หลิงเขากรี๊ดให้เราค่ะดีใจดีใจมาก ไม่มีสมาธิ มือสัมภาษณ์อยู่ตาก็มองทีวี
อ๋อคือเราก็อยากเชียร์ด้วยใช่ไหม
ใช่อยากเชียร์เราไม่รู้ว่าพี่หลิงจะขึ้นไปเมื่อไหร่หรือจะขึ้นไปหรือเปล่าไง
อ๋อ
ค่ะก็ดีใจดีใจ
แต่ว่าเมื่อกี้มาแบบงานด่วนเลยมาจากอีกเวทีหนึ่ง
ใช่ค่ะหนูมาจากอีกเวทีนึงค่ะหนูมาจากเวทีคอนเสิร์ตพี่กราฟค่ะ
โทษนะครับ เดี๋ยวพาออมกลับเข้ามาใหม่ครับแป๊บนึงขอตัดหน่อยแป๊บเดียวออมไปลูก